สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนฮะ ชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ชาวเมถุนเราก็มาดูพลังงานของเดือน อ่ากันยายนกันนะคะ The Horizon เป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของเวลานะคะ เออ คล้ายๆอีกราศีหนึ่งนะคะ ในเดือนกันยายนที่แม่หมอเปิดมา ก็จะเป็นพลังงานหลักนะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นจังหวะเวลานะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ พอถึงเวลามันก็ต้องมา พอถึงเวลามันก็ต้องเจอนะคะ เป็นพลังงานแห่งความสัจธรรมอย่างแท้จริง <laughs> นะคะ โอเค เราก็มาดูไพ่ยิปซีกันยังไง นะคะ กันยายนคุณจะต้องเจออะไรบ้าง ความยุติธรรม ความเครียดมาเลยนะคะ โอ้ เก้าดาบ อืม Six of Cups หืม อ้าว ราศี เมถุนพลังงานความรักของคุณนี่ค่อนข้างชัดกว่าชาวบ้านเขาเขานะคะ เพราะว่า เป็นพลังงานความรักเลยนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ จากความเครียดที่มีมานานเนาะ ความรักเก่าความรักเดิมนะคะ ที่คุณเคยเครียดเนี่ย คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ มันเหมือนกฎแห่งกรรมได้ทำงานนะคะ คนเก่าคนเดิมแน่นอน คนที่มีความแตกต่างกันน่ะ นี่แหละ คนที่เคยผูกพันกันนะคะ คนที่เคยอาจจะเคยทำให้คุณนอนไม่หลับ มีความเครียด คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าง อย่างยุติธรรม อย่างถูกต้องดีงามด้วยนะคะ ที่คุณจะได้รับเนาะ เนี่ย พลังงานของคุณเดือนกันยายนจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วยังไง เป็นคนเก่าแน่นอน ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา เป็นคนที่คุณคุ้นเคยอะไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเป็นความรักก็ค่อนข้างชัดนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ความรักก็ชัดอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ เรื่องเรื่องต่างๆที่คุณเคยเครียดนะคะ จากคนเดิมๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตที่คุณอาจจะถูกหลอกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมจากคนเหล่านั้นนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในแง่ของตัวบทกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างนะคะ ถึงเวลาละนะคะ ที่คุณจะได้รับความยุติธรรมเนาะ อุ๊ย ดีนะ ดีเลยแหละนะคะ อีกสักใบแล้วกัน ยังไง The High Priest เป็นไพ่แห่งจิตวิญญาณนะคะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ที่ยากแท้อย่างถึงในเรื่องของจิตใจมนุษย์นะคะ เป็นไพ่ที่ เป็นเรื่องของเซนส์นะคะ เพราะฉะนั้น ใช่ค่ะ คุณจะต้องได้รับความยุติธรรม จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยหนุนคุณอยู่นะคะ อืม ใช่ อ่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำความดีมาตลอดนะคะ ส่งผลแล้วค่ะนะคะ ไม่ ไม่ต้องรอชาติไหนนะคะ ส่ง ส่งผลชาตินี้เลยนะคะ อืม ดีๆนะคะ มันถึงเวลาของคุณละละ เนาะ อ่ะ เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า นะคะ พลังงานเรื่องความรักของคุณเป็นยังไง สุด ไพ่สุดขึ้นมาเลย เป็น เป็นไพ่ที่แบบ มีเสน่ห์สูงสุด มีอำนาจในตัวนะ มีเสน่ห์ล้นเหลือเลย ไพ่ใบนี้ เป็นที่ต้องการ ของผู้คนนะคะ ยังไง สตรอง เข้มแข็งนะคะ เออ เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์นะ ไพ่ใบเนี้ย เออ เข้มแข็งอะ มันเข้มแข็ง เข้มแข็งแต่อ่อนโยนนะคะ เอ้า ยังไงล่ะ เอ้า Nine of Swords ยังไง ยังไง The Emperor แม่หมอจะบอกว่าพลังงานของซุสเนี่ย เขาเป็นเทพของเทพนะคะ เป็นพลังงานเดียวกับ The Emperor เป็นพลังงานของคนที่แบบ กำแหงนะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะ ในเดือนกันยายนอะ พลังงานในเรื่องความรักของคุณอะตัวคุณนะคะแม่หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ คุณจะมีความแบบ กำแหงนะคะจะมีความมั่นใจในตัวเองจะเชื่อมั่นในตัวเองคุณจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะแม้บางครั้งจะหาทางออกไม่ได้ก็ตามนะคะแต่คุณตัดสินใจแล้วนะคะตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเข้มแข็งตัดสินใจแล้วว่าคุณจะแข็งแกร่ง ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเป็นผู้นำด้านความรักของตัวเองนะคะคุณจะไม่ยอมก้มหัวให้กับความรักนะคะ โอ้ เนี่ย มีแต่พลังงานที่แบบมีความเป็นผู้นำทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น The Emperor Zeus หรือแม้ Hierophant มันเหมือนคนที่แบบ เหมือนคนที่มีมีความเป็นผู้นำอะด้านจิตวิญญาณมีความเป็นผู้นำแบบ ตัดสินใจได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะราศีคุณแบบอย่างเข้มแข็งอะนะคะเข้มแข็งแม้กระทั่งเรื่องความรักนะคะ แล้วยังไงต่อ ขอใบหนึ่ง เอาล่ะ Love นะคะ Love ปิดท้ายดีซะด้วยนะคะ มีเสน่ห์นะคะ พอคุณเป็นแบบเนี้ยคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นไพ่ The Love นะคะ ดูไพ่ The Love เนี่ยไม่ใช่ Lover นะคะแต่เป็น Love ที่สองถ้วยเห็นไหมคะ นี่แหละ เดือนกันยานะคะคุณอาจจะได้เจอใครสักคน จะมีคนสักคนนี้แหละมาตกหลุมรักคุณนะคะเผลอๆคุณจะได้เจอเนื้อคู่ดีๆในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ คนที่คุณอาจจะรอมานานนะคะ คุณจะได้เจอเขาคนนั้นนะคะแต่ว่ามันอาจจะในช่วงช่วงปลายปลายเดือนนะคะเพราะว่า พลังงานของคุณอะกว่าจะเข้มแข็งเป็น The Emperor เนี่ยมันต้องแบบ มันต้องถูกเขย่าจากอะไรสักอย่างแต่พลังงานของคุณมันค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วล่ะนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะคุณจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ง้อคนมีความเข้มแข็งมั่นใจในตัวเองมากนะคะในเดือนนี้ ไพ่นี้ก็คือมีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไพ่ที่เดาเดาทางไม่ถูกนะคะลึกลับซับซ้อนแต่ก็มีเสน่ห์ในตัวเอง นั่นแหละนะ เออถือว่าเป็นพลังงานที่แบบ เข้มแข็งดีชอบชอบนะคะ โอเคนะคะชาวเมถุน ก็พอหอมปากหอมคอนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้หวังว่าจะติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ